นี้อยู่ในเกม Mister Hallow Win นะครับผม วันนี้มาจัดทุนหนักๆให้นะสำหรับใครที่ขอแบบทุนหนักๆมานะครับ เกมนี้ไม่มีซื้อเด้อเราต้องปั่นปั่นอย่างเดียว แล้วผมไม่เคยเล่นด้วย <laughs> แล้วผมก็ไม่เคยเล่นด้วย แล้วมันแตกดีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ว่าขอดูการจ่ายก่อนละกัน ปกติผมไม่ค่อยดูเท่าไหร่หรอกนะ แต่เกมนี้ไม่เคยเล่นจริงๆว่ะทุกคน Y ครับ scatter อ๋อ scatter เป็นตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรอะแบบในการ์ตูนอันนั้นอะเรื่องเรื่องอะไรวะกอสเปอร์อะไรเปอร์เปอร์วะชิปเปอร์เปอะไรสักอย่างอ่ะเออที่มันแบบเป็นเอ่อเสื้อคลุมสีขาวอ่ะนะตอนนี้ก็มือครับมือแพงสุดโอเค ก็ประมาณนี้ไม่ต้องดูเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวมันก็เข้าเองเนาะมาวันนี้มาจัดทุนหนักๆให้นะครับเอาใจสายทุนหนักกันหน่อยบรรลุให้ผมแตกหน่อยนะทุกคนอุ้ยเกมนี้แม่ง bet bet หนักจัด bet สูงสุดหกพันถามจริง แม่งจะหกพันแม่งก็ไม่กล้าวะสามพันก่อนแล้วกันนะเบาๆไปกัน <laughs> เสียวเสียวเสียวมาครับบายอุ้ยสองทีเข้า scatter มาดิมาดิโอ้ลุงนี้น่ากด bet หกพัน <laughs> ลุงนี้น่ากด bet หกพันนะถ้าจะกดสองทีแล้วเข้า scatter อะลุงนี้น่ากดหกพันน่ะแต่ไม่เป็นไรครับเราอย่าโลภถือว่าดวงเรามาแค่นี้อุ้ยโอ้ยมือตัวมือแพงด้วยตัวแพงด้วยโดนตัวแพงด้วยประเด็นโอ้ยไหลจัดไหลจัดแปดหมื่นห้าว้าวว้าวโอ้ยดอกแรกมาแบบตัวแพงอะได้ตัวแพงเลยอันนี้ไม่เท่าไหร่อันนี้ไม่เท่าไหร่ครับอันนี้ห้าพันโอ้ยโคตรคุ้มมากกดสามพันอ่ะกด bet สามพันกดสองทีผมก็หมดไปหกพันจ้ะเออแต่แม่งได้มาแสนหนึ่งโอ้โหแล้วดอกนี้มาอีกแล้วสามหมื่นสี่ก็ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ขอหนักกว่านี้ได้ปะวันนี้มาเล่นแบบทุนหนักนะผมนอนคิดอยู่นั่งคิดนอนคิดอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะจะเล่นดีป่าวะหมดมานี่ผมแย่นะอุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ผมว่าได้เยอะอันนี้ผมว่าได้เยอะห้าหมื่นสามก็ไม่เท่าไหร่วะอันแรกได้เยอะกว่าอันแรกได้เยอะกว่าอุ้ยมาแสนแสนเท่าไหร่แล้วเนี่ยแสนเก้าแล้วว่าแตกล้านปะอ๋อเนี่ยโอ้โหอันนี้นิดเดียวหมื่นหกครับนิดเดียวอุ้ยโคตรเอาว่ะผมไม่เคยเล่นแบบ bet แบบทุนหนักขนาดนี้นะปกติเล่นแต่แบบ bet น้อยๆทุนน้อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบจะได้ไปตามกันได้นะอันนี้อันนี้แบบมาจัดให้ดูโดยเฉพาะเลยหกหมื่นหกมาแม่งเอ้ยจะสามแสนละเหลือ free game รอบสุดท้ายครับสามแสนนะผมว่าสามแสนพอดีเออผมว่าสามแสนพอดีโอ้โหหกหมื่นเก้าอ่ะโหถ้าแม่งถ้าคิดสภาพถ้าผมกด bet หกพันนะเมื่อกี้ถ้าผมกด bet หกพันนะทุกคน โอ้โห ร้านถอนร้านถอนได้ปะ ร้านถอนได้ปะวะ มาหกพันเลยขอแบบเมื่อกี้ได้ปะกดสองทีแล้วเข้า scatter อีกสักรอบอ่ะ เอ้ยถ้าผมกดสองทีแล้วเข้า scatter ต่อให้ไม่ถึงล้านผมเลิกเลยนะผมพูดจริงนะ หกพันเลยเหรออย่าไปหย่องครับกำไรเรามาสามแสนแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ขอกดสองทีเข้า scatter แต่ว่ากดทีเดียวว่ะทุกคนแต่ผมกดทีเดียวว่ะทุกคนมา มาดิ เออ มาดิวะอันนี้ไม่เอ้ยตัวแพงนะแต่ไม่เท่าไหร่วะสามหมื่นสามมันเรียงกันน้อยไง เฮ้ยทุกคนว่าผมจะถึงถึงล้านป่ะวะ ผมจะไปถอยรถใหม่เลยน่ะ เอออันนี้อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ เก้าหมื่นเก้ามาดิมาดิเหลือห้ารอบแต่สำหรับ bet หกพันว่าเก้าหมื่นเก้าไม่ไม่เท่าไหร่วะ โอ้โหอันนี้อันนี้ยิ่งได้น้อยเลย อันนี้ได้น้อยห้าหมื่นหกครับ แต่มันก็ไม่น้อยนะจริงๆมันก็ไม่น้อยนะ เออ ถามรอบสุดท้ายขอถึงล้านได้ปะอีกอีก สามแสนกว่า ขอตัวมือตัวแพงๆอ่ะหกหมื่นเก้ามายังไง โหตัวตัวมือไม่มาตัวมือแพงอ่ะโอ้ยตัวนี้อุ้ยทำไมมันได้เก้าหมื่นหกวะตัวนี้แพงเหรอ ไอ้ผมดูการจ่ายเมื่อกี้ผิดเหรอ มันตัวมือแพงสุดไม่ใช่เหรอวะอ๋อแต่สงสัยมันเรียงกันเยอะมั้งอันนี้อันนี้ผมว่าได้เยอะอันนี้ผมว่าได้เยอะ แสนสาม จะล้านทุกคนรอบสุดท้าย รอบสุดท้าย อีกสี่หมื่นแตกล้านครับ ถึงเรียงกันอย่างนี้เฮ้ยถึงว่ะเลขวิ่งไวขนาดเนี้ย สวยแตกล้านครับ แตกล้านทุกคน แตกล้าน แสนหนึ่ง โคตรเอา เรียบร้อยครับเลิกครับผมเลิกเลยผมบอกเลยทุนหนักๆแบบนี้ผมอาจจะแบบไม่ได้มาเล่นบ่อยนะผมผมก็ต้องเอาตังตังไปใช้อย่างอื่นนะทุกคน ก็เอาเอาตังไปใช้อย่างอื่นนะก็อาจจะแบบเดือนสักรอบนึงอะไรเงี้ยนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับแตกล้านครับคลิปนี้ก็ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะวันนี้จัดให้ทุนแบบหนักหนักหนักที่สุดในชีวิตผมแล้ว แม่งเสียวจนแบบเหงื่อออกมือหมดแล้วตอนเนี้ย ก็ประมาณนี้ผมชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยละกันไปแล้วครับผมสวัสดีฮะกับเกมนี้นะ Mister Hallow Win.